หันธรรมยังโพธาภิคิติงกโรมะเส พุทธวารหันตวรตาธิคุณาภิยุโต พระพุทธเจ้าประกอบด้วยคุณมีความประเสริฐแห่งอรหันตาคุณเป็นต้น สุทธาพิญญาณกรุณาหิสมาคตาโต มีพระองค์อันประกอบด้วยพระญาณและพระกรุณาอันบริสุทธิ์โพเทติโยสุชนะตังกมลังวสุโร พระองค์ใดทรงกระทำชนที่ดีให้เบิกบานดุจอาทิตย์ทำบัวให้บานวันทามหังตมรณังติรสาชิเนนทางข้าพเจ้าไหว้พระจินดาสี ผู้ไม่มีกิเลสพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าวพุทโธโยสัพพปานินางสรณังเขมมุตตมังพระพุทธเจ้าพระองค์ใด เป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ปาธมานุสติฐานังวันทามิตังสิเรนะหังข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นอันเป็นเครื่อง อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่หนึ่งด้วยเสียงกล่าว พุทธัสสะหัตตเมธาโสวะพุทโธเมสามิกิตโร ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้าพุทโธทุกขาตาคาตาจาวิทาตาจหิตัสสเม พระพุทธเจ้าเป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้าพุทธตาหังนิยาเทมิสาริรันชีวิตันจิทังข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระพุทธเจ้าวันทันโตหังจริสามิพุทธเทวสุโพธิทังข้าพเจ้าผู้ไว้อยู่จากประพฤติตามซึ่งความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้านาทิเมตรนังอัญญังพุทโธเมตรนังวรังสรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้าเอเตนะสัจวัชเชนะวัฏยังสาธุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาพุทธังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปตุตังอิทาข้าพเจ้าผู้วายอยู่ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ขวัญฝ่ายบุญใดในบัดนี้สาเพปิอันตรายาเมมาเหสุงตัสเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยนะวาจายาวเจตสาวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีพุทเทกุกัมมังปะกตังมายายังกรรมหน้าที่เตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้าพุทโธปฏิคันหาตุอัจยันตังขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้นกาลันตะเรสังวริตุมวะพุทเท เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในการต่อไป